นั่งก่อนบนแล้วน้อง
หนึ่ง
ไง
สอง
จังหวะเยี่ยวเข้านะ
สาม สี่ ครับ นี่ครับเจ้าของนกครับ มาอีกแล้วครับ
คึกคัก ตัวทหารก็ไม่ได้คึกเลย
สามดอก สี่ดอก ห้าดอกได้เลยนะ
ครับตัวแรกของลาวบีครับผม
เออ
สดจริงลองจริงคึกจริง สดจริงเนี่ยอาหารคึกคักของพี่เอนี่แหละ
ดีไหม
สุดยอด
ดีใช่ไหม โอเค
วิตามินที่ดีของนกเลยนะครับ นกอายุน้อยๆปีน้อยๆอาหารนี่สุดยอดเลยครับอาหารคึกคักเนี่ย ครับ
อืม
ใครที่ยังไม่เคยใช้ครับลองได้เลยนะครับผมการันตีเลยครับ
โอเคครับพี่ ร้องขันสี่ดอกห้าดอกแล้วเนาะ
รอบชิงไม่ต้องเอาเอาต้องหกดอกพอ
<laughs> โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ
นี่ครับ ลูกค้าใช้จริงครับผม
ครับอาหารคึกคักอย่างเดียวนะครับผมไม่ใช้ยี่ห้ออื่นครับ
โอเคนะครับ ครับ